ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวพัสดุกันอีกแล้วนะ เราใช้กระดาษนิดนึง เบ็ดนะคะ เดี๋ยว ดูชื่อหน่อยละกันชื่อนี่ เด็กหญิงพรระอุยเด็กหญิงพรระวีศรีสุนันท์ชื่อเล่นชื่อโดนัทมั้งคะ โอเคเนาะ แล้วก็จะมีชื่อเราตรงนี้นะคะ นี่นี่นี่เด็กหญิงชื่อชาสมบังศรีเป็นโนนะ นี่นะคะพี่โซดานั่นเอง โซดานะ อ่ะเราก็มาเปิดกันเลยนะคะ เอิมเดี๋ยวนี้เราจะไม่ค่อยได้เปิดเพลงนะ ชันดาเรามาดูอย่างแรกกันเลยเนาะ อย่างแรกเป็นโอ้โห อันนี้แพงนะดูนะแต่รุ่นนี้ เปิดข้างหน้าไม่มีอะไรอันนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรโอเคค่ะ อย่างต่อไปเป็นอะไร โอเค อันนี้เป็นสีฮิปโปโปแน่เลยใช่ไหม คือตอนเด็กๆเราชอบใช้มาก โอ้ my god สไลด์สลามนั่นเอง ไม่แกะนะ ดูดิ ทำเหมือนสูตรของเราเลย ที่เราถ่ายคลิปไปให้ดูนะคะ ก่อนหน้านี้ เราจะบอกว่าเราทำแบบนี้แหละด้วยสีช็อกสีนี้เลยอะ แต่ว่าเรายังไม่มีถุงใส่นะ ชอบชอบชอบขอบคุณนะคะ น้อง โดนัทนะ เดี๋ยวนี้ มีคนมาสมัครเป็น เอฟ ซี เยอะนะ แต่ว่าแบบ เขาแบบไม่เคยให้อะไรเลย เราก็เลย ลบ เอฟ ซี ทิ้งไปเลยนี่นะ ก็อะไร ก็อะไร สีเทียนอีกแล้วเนี่ย ครับ อ๋อ เป็นสีเทียนแบบนี้ รุ่นอะไรเรายังไม่รู้จักเลย Lion Lion Chief Book โอเคแค่นี้นะ นี่นะเป็นชื่อของน้องเขา เราจะเปิดเผยแค่ เราเดี๋ยวเราแป๊บเดียวนี่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแค่นี้ แล้วนี่ของเราก็ปึ๊บแค่นี้ อันนี้เราปิดไม่ให้เห็น แค่นี้เลยนะ อันนี้ก็ปิดให้เห็นแต่ชื่อเท่านั้นพอลวีสีสุนันท์ ดูนัดโอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย